คืนกางเต็นท์นอนบนดอย เรื่องราวที่จะเล่านี้เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วครับ มันเป็นเรื่องราวประสบการณ์ของคุณต้องที่ได้เจอมาเมื่อตอนที่ได้ขึ้นไปกางเต็นท์นอนบนดอยแห่งหนึ่งที่จังหวัดตาก แต่มันกลับได้มีอะไรบางอย่างออกมาให้ได้เจอ จนสยองขวัญไปหลายเดือนเลยล่ะครับ คุณต้องนั้นเป็นคนที่ชอบเที่ยวป่าเที่ยวดอยมากเป็นพิเศษ และก็มีเพื่อนที่มักจะไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆเพียงแต่ว่าวันนั้น เพื่อนๆของคุณต้องไม่มีใครว่างเลยสักคนเดียว เพราะว่าคุณต้องไปเที่ยวที่ไม่ใช่วันหยุด มันก็เลยทำให้เขานั้นต้องตัดสินใจที่จะไปเที่ยวคนเดียวก็ได้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาได้เคยได้ไปที่ดอยแห่งนี้ครับ แต่มันเป็นครั้งแรกที่เขาต้องไปคนเดียว เพราะมั่นใจว่าตัวเองนั้นมีพระดีไม่ต้องกลัวว่าจะมีผีมากวน ซึ่งพระดีที่ว่านี้ก็คือท้าวเวสสุวรรณ เทวดาผู้ปกครองผีทั้งหลายนั่นเอง ดังนั้นบรรดาผีต่างๆจึงพากันหวาดกลัวเป็นอย่างมาก คุณต้องไม่ลืมที่จะนิมนต์ขึ้นคอก่อนที่จะออกจากบ้าน มุ่งหน้าไปที่จังหวัดตากในทันที เขาเดินทางไปถึงในตอนเช้าครับ แล้วก็ได้ไปหาติดต่อหารถพาไปส่งที่ตีนเขาเพื่อที่จะได้ปีนขึ้นไปนอนกลางเต็นท์อยู่บนดอย ไม่นานก็ได้รถอย่างที่ตั้งใจ คุณต้องไปหากินข้าวเพื่อตักตวงพลังงานเอาไว้ที่ร้านอาหารใกล้ๆ เมื่อทุกอย่างพร้อมทั้งเสบียงอาหารการกินต่างๆทั้งเต็นท์ที่จะเอาไปกางนอนบนดอย ก็ออกเดินทางในทันที มันต้องใช้เวลาเดินเท้าอีกหลายชั่วโมงเหมือนกันครับ คุณต้องเดินขึ้นดอยด้วยความยากลำบาก แถมตัวเองยังเดินขึ้นไปคนเดียวอีก มันก็เลยทำให้ยิ่งเงียบเหงาเป็นธรรมดา นักท่องเที่ยวคนอื่นๆก็ไม่เห็นจะมีเลยสักคน มันก็ยิ่งเงียบเหงาเข้าไปใหญ่ แต่คุณต้องก็ทำใจมาระดับหนึ่งแล้วล่ะครับว่า จะต้องได้เจออะไรแบบนี้ คราวก่อนที่มากางเต็นท์นอนเข้ามากับเพื่อนหลายคน เลยไม่ได้รู้สึกเงียบเหงาน่ากลัว จึงได้แต่เดินจับท้าวเวสสุวรรณในคอไปตลอดทาง เขาภาวนาให้มีเพื่อนนักท่องเที่ยวขึ้นมากางเต็นท์นอนเป็นเพื่อนกันสักคนสองคนก็ยังดี ไม่อยากที่จะกางเต็นท์นอนคนเดียวบนดอยมันคงจะหลอนน่าดูทีเดียว ทีนี้พอได้เดินขึ้นไปจนถึงจุดพัก มันก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้ว คุณต้องก็เลยได้ถือโอกาสเอาอาหารออกมากินเติมพลังสักหน่อย ในระหว่างที่นั่งกินข้าวอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ จู่ๆมันกลับได้มีเสียงฝีเท้าของคนเดินดังขึ้นมาเรื่อยๆมันก็เลยทำให้เขาอุ่นใจขึ้นมาบ้างว่าแบบนี้ มันต้องมีนักท่องเที่ยวคนอื่นๆขึ้นมากางเต็นท์อยู่บนดอยแน่นอน จึงได้แต่นั่งกินข้าวไป พร้อมกับมองดูว่าใครกำลังเดินขึ้นมา แต่จนแล้วจนรอดกลับไม่เห็นจะมีใครเลยสักคนเดียว มันก็ทำเอาคุณต้องถึงกับแปลกใจเลยแล้วครับ แล้วเสียงเดินที่ได้ยินนั่นมันเป็นเสียงเดินของใครกัน พอกินข้าวเสร็จคุณต้องก็รีบออกเดินทางต่อในทันที กลัวว่าตัวเองนั้นจะไปถึงยอดดอยจุดกลางเต็นท์ช้ามันจะมืดค่ำซะก่อน แม้ในใจจะรู้สึกว่ามันไม่ปกติเสียแล้วแบบนี้ มีเสียงคนเดินแต่ไม่เห็นคน พอเดินขึ้นไปได้ไม่นาน มันก็เป็นทางแยกซ้ายขวาที่ไม่มีป้ายบอกทางแต่อย่างใด แม้ว่าเขาจะเคยมาแล้วเมื่อปีที่แล้ว แต่คุณต้องกลับจำไม่ได้ว่าต้องเดินไปทางไหนซ้ายหรือว่าขวา ก็เลยต้องใช้สูตรไม้ตายเสี่ยงทายตามสัญชาตญาณ และก็ดูตามรอยเท้าของคนที่เคยได้เดินขึ้นไป เขาตัดสินใจที่จะเดินไปทางขวาครับ เพราะจำได้คลับคล้ายคลับคลาว่าตอนที่มากับเพื่อนหลายคนได้พากันเดินไปทางนี้ พอเดินออกมาจากทางแยกนั้นได้ไม่เท่าไหร่ คุณต้องกลับได้เห็นแผ่นหลังของคนเดินอยู่ข้างหน้า จึงได้ร้องออกไปในทันที พี่มาเที่ยวกางเต็นท์นอนเหรอครับรอผมด้วยเดินไปเพื่อนกันไป แต่มันกลับดูเหมือนว่าคนคนนั้นไม่ได้ยินในสิ่งที่เขาได้ร้องบอก ผู้ชายคนนั้นยังคงเดินต่อไปไม่สนใจที่จะหันกลับมามองข้างหลังด้วยซ้ำคุณต้องจึงได้แต่เร่งฝีเท้าเดินตามหลังไปห่างๆสุดท้ายเขาก็ไปถึงลานกลางเต็นท์ได้ คุณต้องคิดว่าอย่างน้อยๆก็มีเพื่อนมานอนกลางเต็นท์เหมือนกับเขา แม้ว่าจะไม่ได้สนใจตัวเองก็ตามเถอะ แต่พอได้หันซ้ายมองขวามองหาผู้ชายที่เดินขึ้นมาก่อนหน้านั้น เขากลับไม่เห็นจะมีใครเลยสักคนเดียว มันก็ทำให้คุณต้องแปลกใจเข้าไปใหญ่ ด้วยความที่มันจะมืดซะก่อน ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมากมาย รีบกางเต็นท์หุงหาอาหารการกินของตัวเองไป แม้ในใจจะหวั่นๆแต่ก็มั่นใจในท้าวเวสสุวรรณบนคอ ถึงแม้จะมีผีออกมาก็ตาม แต่ยังไงซะก็คงจะไม่มีใครสามารถมาทำอันตรายตัวเองได้ ในระหว่างที่คุณต้องนั่งกินข้าวอยู่นั้น จู่ๆกลับได้ยินเสียงคนคุยกันดังขึ้นมา ก็เลยได้หันหน้ากลับไปดู คุณต้องได้เห็นเป็นผู้ชายสองคนเดินขึ้นมาพร้อมกัน เดินขึ้นมาพร้อมกับกระเป๋าสัมภาระต่างๆมันก็ได้ทำให้เขารู้สึกอุ่นใจขึ้นมาว่ามีเพื่อนมานอนกลางเต็นท์แล้ว สองคนนั้นยิ้มให้คุณต้องอย่างเป็นมิตร คุณต้องก็เดินเข้าไปคุยสอบถามตามประสาคนช่างคุย ว่าทั้งสองคนมาจากไหน ทั้งสองคนนั้นก็เป็นคนที่พูดคุยเป็นอย่างดี ก่อนที่คุณต้องจะเดินกลับเต็นท์ของตัวเอง ผู้ชายหนึ่งในสองนั้นได้พูดขึ้นมาว่า มากางเต็นท์นอนคนเดียวไม่กลัวผีหรอกครับ ก่อนนอนก็อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตา ให้กับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าเขาด้วยล่ะท่านจะได้ช่วยคุ้มครอง คุณต้องก็ได้แต่ยิ้มยิ้มต่อไป แล้วก็เดินกลับเต็นท์ของตัวเอง แม้ในใจจะรู้สึกขำๆในสิ่งที่ผู้ชายคนนั้นได้บอก เพราะเขามั่นใจในท้าวเวสสุวรรณบนคอของตัวเอง อย่าว่าแต่ผีเลยแม้แต่เทวดาก็ไม่กล้าที่จะเข้ามาใกล้ แต่ก็คิดว่าสวดมนต์แผ่เมตตา มันไม่ใช่ที่สิ่งผิดอะไรลองทำหน่อยจะเป็นอะไรไป ตอนเด็กๆเขานั้นก็มักจะเข้าวัดเป็นประจำอยู่แล้ว คุณต้องรีบนอนเร็วครับเพราะเขาอยากจะตื่นขึ้นมาแต่เช้า ออกมาสูดบรรยากาศ จิบกาแฟร้อนๆดูพระอาทิตย์ขึ้นอะไรแบบนั้น ก่อนนอนก็ไม่ลืมทำตามที่ผู้ชายคนนั้นได้บอก ที่แนะนำให้เขาสวดมนต์แผ่เมตตาอย่างตั้งใจ ในระหว่างที่คุณต้องได้สวดมนต์แผ่เมตตาอยู่นั้น จู่ๆกับได้ยินเสียงลมหายใจของคน มาดังอยู่ที่ข้างหูของตัวเอง แถมมันยังมีเสียงหัวเราะแห่ๆดังขึ้นมาอีกด้วย มันก็ทำเอาเขาถึงกับขนลุกไปทั้งตัวเลยล่ะครับ พอแผ่เมตตาเสร็จก็รีบลืมตาขึ้นมาดู อยากจะรู้ว่าเสียงลมหายใจเมื่อกี้ เสียงหัวเราะเมื่อกี้มันเป็นของใคร แต่คุณต้องก็ต้องถึงกับพังงาหลายหลัง แต่คุณต้องก็ต้องถึงกับพังงาหงายหลัง เพราะมันมีใบหน้าของคนดันผ้าเต็นท์ที่ได้กางเอาไว้เข้ามา จึงได้ลองถามออกไปอย่างดังว่าใครนะ และใบหน้านั้นก็หายไปตอนไหนก็ไม่รู้ คุณต้องก็ทำใจดีสู้เสือคิดว่า อาจจะเป็นผู้ชายสองคนนั้นมาก่อกวนหรือเปล่าหรืออาจจะมาหยอกให้กลัว ก็เลยได้เปิดเต็นท์ออกไปดู แต่ปรากฏว่า เขาก็เห็นผู้ชายสองคนนั้นพากันนั่งผิงไฟอยู่ พอได้เห็นคุณต้องโผล่หน้าออกไปแบบนั้น พวกเขาก็ร้องถามขึ้นมาว่า มีอะไรหรือเปล่าครับทำไมทำหน้าแตกตื่นแบบนั้นล่ะ คุณต้องแม้จะมั่นใจมากว่า ต้องเป็นหนึ่งในสองคนนี้แน่นอน ก็เลยได้พูดบอกไปว่าไม่มีอะไรหรอกครับ รู้สึกร้อนๆก็เลยเปิดผ้าเต็นท์ออกมา จากนั้นก็รูดซิปเข้าไปนอนตามเดิม แต่คุณต้องก็นอนไปได้ไม่นานครับ เพราะจู่ๆ มันเกิดมีเสียงของใครก็ไม่รู้มาพูดอยู่ที่ข้างหู ขอบคุณนะที่แผ่เมตตาให้ มันก็เลยทำให้คุณต้องนั้นต้องลืมตาตื่นขึ้นมา และพอได้ลืมตาขึ้นมาเท่านั้นแหละครับ มันก็ทำให้คุณต้องรีบวิ่งออกจากเต็นท์ตัวเอง วิ่งไปหาเต็นท์ผู้ชายสองคนนั้นที่อยู่ใกล้ๆกัน ก็มันมีผู้ชายคนหนึ่ง มานั่งอยู่ข้างตัวของเขานะสิครับ ถ้าผู้ชายคนนั้นเป็นคน เขาก็คงจะไม่ได้อะไรขนาดนี้ แต่ผู้ชายคนนั้นเขากลับมีใบหน้าแค่ซีกเดียว ใบหน้าอีกซีกหนึ่งมันหายไป แถมใบหน้าที่มีซีกเดียวนั้น มันก็มีแต่เลือด ดวงตาก็ถลนออกมานอกเบ้าอีก คุณต้องรีบไปแหกปากร้องผู้ชายสองคนนั้น สักพักสองคนนั้นก็รูดซิปเต็นท์ออกมา คุณต้องก็เลยได้บอกไปว่าขอนอนด้วยคนครับผมถูกผีหลอก ผู้ชายสองคนนั้นก็เลยบอกว่า มามานอนด้วยกันเลย นอนด้วยกันสามคนมันอบอุ่นดี ดีที่ว่าค่ำคืนนั้น มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีก เพราะในเต็นท์ของทั้งสามคนนั้น พากันห้อยพระเอาไว้ทั้งสี่มุมในเต็นท์เลย คุณต้องก็เลยคิดว่า มีหน้าถึงได้พูดบอกผมแบบนั้น ก็เพราะพวกเขาเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วนั่นเอง เอาพระห้อยไว้ทั้งสี่ทิศซะขนาดนี้ ผีตัวไหนก็คงจะไม่กล้าเข้ามาหลอกอย่างแน่นอน พอเช้าของวันใหม่ คุณต้องก็ได้เล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอให้กับผู้ชายสองคนนั้นได้ฟัง ผู้ชายสองคนนั้นก็เลยบอกว่า นี่แหละสิ่งที่ผมได้ถามออกไป เพราะเมื่อปีที่แล้วว่าผมได้เคยมานอน ก็ได้เจอผีหลอกแบบนี้แหละ หลังจากที่คุณต้องได้ดูพระอาทิตย์อันสวยๆงามเรียบร้อย ก็เดินลงจากดอยในทันที ไม่กล้าที่จะอยู่นอนเป็นคืนที่สองอีก เพราะกลัวว่าจะได้เจอเหมือนอย่างเมื่อคืนนะสิครับ และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด
กุฏิผีเฮียน เรื่องราวนี้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วครับ ตอนนั้นหลายอย่างในชีวิตของผม มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก งานก็โดนไล่ออก มีแฟนก็โดนบอกเลิก ไม่รู้อะไรมันจะซวยซ้ำซวยซ้อนขนาดนั้น เมื่อไม่รู้จะทำยังไงดี รู้สึกเบื่อหน่ายในชีวิต ผมก็เลยกลับบ้านเกิดเมืองนอนที่จากมาทำงานในเมืองหลวงหลายปี ได้เจอเพื่อนฝูงเก่าๆที่เคยเรียนหนังสือด้วยกัน มีกินมีดื่มกันบ้างตามประสา แต่ก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ดี จนพ่อแม่มาบอกให้ผมบวชไม่ลูก ยังไม่ได้บวชเลย เพื่อจะทำให้จิตใจสงบลงได้บ้าง ผมเองก็เห็นว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีแล้วแหละ ช่วงเวลาทุกสิ่งทุกอย่าง เอาธรรมะมาช่วยขัดเกลาจิตใจให้สงบ ก็คงจะดีเหมือนกัน พ่อแม่ก็จัดงานบวชให้ผมเล็กๆเชิญแค่ญาติพี่น้องที่ใกล้ชิดกันก็เท่านั้น บวชแล้วก็จำวัดที่วัดในหมู่บ้านนั่นแหละครับ เพียงแต่เป็นวัดป่าก็เท่านั้นเอง วันแรกที่ได้บวชไปอยู่วัด หลวงตาเจ้าอาวาสให้ไปนอนกับหลวงพี่เด่นที่กุฏิท้ายวัดติดกับป่าช้านู่น ซึ่งมันเป็นกุฏิเดียวที่พอจะว่างอยู่ กุฏินี้เป็นกุฏิไม้เก่าๆ2 ชั้น ผมถามหลวงพี่เด่นว่าจะให้นอนตรงไหนครับ หลวงพี่แกก็บอกนอนข้างในเลย แต่หลวงพี่แกจะขอนอนข้างนอกอากาศมันเย็นสบายดี ผมก็ไม่ได้อะไรมาก หลวงพี่แกก็บอกเหตุผลเสร็จสรรพเรียบร้อย คืนแรกนั้น ผมนอนไม่ค่อยจะหลับเลยล่ะครับ กว่าจะข่มตาให้หลับลงได้ก็แทบจะค่อนคืน ไม่รู้ว่าแปลกที่หรือว่าผมคิดมากกับพฤติกรรมแปลกๆของหลวงพี่เด่นก็ไม่รู้ เพราะตอนนี้ กำลังจะเข้าหน้าหนาว แกจะมาร้อนอะไรล่ะ แต่คืนแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดี ไม่มีอะไรผิดปกติให้น่าตื่นเต้น เช้าวันใหม่ ผมก็ต้องตื่นขึ้นไปทำวัดเช้าและก็ออกเดินบิณฑบาตตามกิจวัตรประจำวันของพระสงฆ์ ช่วงกลางวัน ก็จะมาช่วยกวาดลานวัดบ้าง ตอนเย็นทำวัดเสร็จก็รีบเดินกลับกุฏิกับหลวงพี่เด่นทันที คืนที่สองผมก็นอนอยู่ข้างในเหมือนเดิม หลวงพี่เด่นแกก็นอนอยู่ข้างนอก ผมก็ได้แต่แซวกลางคืนหนาวขนาดนี้ยังจะร้อนอีกเลยหลวงพี่ ระวังจะโดนผีมานั่งเฝ้านะ หลวงพี่แกก็ไม่ได้พูดอะไร แค่ยิ้มยิ้มที่มุมปาก แบบอยากจะบอกว่าเดี๋ยวเองก็รู้ว่าใครจะโดนก่อนกัน คืนนั้นผมเริ่มจะผ่อนคลายแล้วล่ะครับ เนื่องจากคืนแรกที่ผ่านมา มันไม่มีเหตุการณ์อะไรให้น่าตื่นเต้น ผมนอนหลับสบายดีจนถึงเช้า คืนที่สองนี้ก็ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิม พอเช้าตื่นขึ้นมา หลวงพี่แกก็ถามว่านอนหลับสบายดีไหม ผมก็บอกว่านอนหลับสบายดีครับ แล้วหลวงพี่ล่ะไม่หนาวหรอ นอนข้างนอกแบบนั้น หลวงพี่แกก็ไม่ได้ตอบอะไร เพียงแค่ยิ้มยิ้ม แล้วก็พากันเดินไปทำกิจวัตรประจำวันของพระสงฆ์ คืนที่สามผมนอนเร็วเพราะว่าเหนื่อยมาทั้งวัน ช่วยหลวงตาทำนู่นทำนี่อยู่ตลอด ไม่รู้ว่าหลับไปนานแค่ไหน ผมต้องรู้สึกตัวตื่นขึ้นมากลางดึก จังหวะที่ตะแคงพลิกตัวไปอีกด้าน ผมได้กลิ่นอะไรแปลกๆก็ไม่รู้ มันหอมๆเหมือนเป็นกลิ่นดอกไม้อะไรสักอย่าง คิดในใจกลิ่นอะไรวะ แต่พอลืมตาขึ้นมาดูเท่านั้นแล้วครับ ผมก็ต้องสะดุ้ง เพราะมันมีเท้าของใครก็ไม่รู้ยืนอยู่ใกล้ๆกับใบหน้าของผม ผมค่อยๆไล่มองขึ้นไปข้างบน ใครกันมายืนอยู่ตรงนี้ทำไมหลวงพี่เด่นเหรอ แต่แล้วเจ้าของเท้าคู่นั้นก็ค่อยๆโน้มหัวลงมาให้ผมได้เห็นอย่างชัดๆถนัดเต็มสองลูกตา แบบเท้ายังยืนอยู่ที่เดิม แต่หัวกลับก็ลงมาเอียงหน้ามาให้ผมแบบตาจ้องตา ถ้าเป็นปลากัดก็คงจะท้องไปแล้ว ซึ่งคนธรรมดา คงทำแบบนี้ไม่ได้แน่ พอคิดได้แบบนั้น ผมก็รีบผงาถอยหลังออกมาลุกขึ้นนั่ง สายตาจับจ้องไปที่คนคนนั้นที่ยืนอยู่ คราวนี้ผมเห็นชัดทุกอย่างเลยล่ะครับ คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าผมขณะนี้ เธอเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทย ใบหน้าสวยงามมากๆคิดได้ในมโนสำนึกทันทีว่าเธอ คงไม่ใช่คนธรรมดาอย่างเราเหล่านี้แน่นอน ด้วยความที่ไม่ได้เตรียมใจมาเจออะไรแบบนี้ บอกตรงๆเลยครับว่าตอนนั้น หัวใจของผมมันเต้นรัวแรงมากๆทำอะไรไม่ถูกตัวชาไปหมด ขนลุกซู่ชูชันตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า กำลังจะเอ่ยปากถามออกไปตามมารยาท โยมเป็นใครเข้ามากุฏินี้ได้ยังไง ผู้หญิงชุดไทยคนนั้นเธอก็ยิ้มออกมา แต่มันเป็นยิ้มที่น่ากลัวสุดๆในชีวิตของผมที่เคยได้เจอมาเลยล่ะครับ เธอยิ้มกว้างขึ้นกว้างขึ้นจนจะฉีกไปถึงใบหู ผมอ้าปากตะลึงจังงังกับสิ่งที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้า อยากจะแหกปากร้องให้มันลั่นวัด แต่ก็เกรงใจผ้าเหลืองที่สวมใส่อยู่ อยากจะลุกวิ่งขึ้นหนี แต่ขามันก็แข็งเกินกว่าที่จะทำตามใจต้องการได้ สิ่งเดียวที่ทำได้ในตอนนั้นก็คือ สวดมนต์แผ่เมตตาให้สมกับเป็นพระที่อยู่ในเพศสมณะ ผมนั่งหลับตาสวดมนต์แผ่เมตตาออกไป ไม่รู้ว่าสวดได้นานแค่ไหน แต่ลืมตาขึ้นมาดูอีกที ผู้หญิงคนนั้นเธอได้หายไปแล้ว เมื่อขยับตัวได้ ผมก็รีบเดินออกไปหาหลวงพี่เด่นทันที พร้อมกับบอกแก หลวงพี่ผมขอนอนด้วยคนครับ หลวงพี่แกก็ถามขึ้นมาทันที เอาโดนแล้วใช่ไหมเนี่ย มามาทนหนาวเอาหน่อยนะแต่ก็สบายใจดี เมื่อหลวงพี่แกพูดมาซะชัดเจนขนาดนั้น ถึงแม้จะไม่ใช่ปอณัฐวุฒิแต่ผมก็สะกิดใจ ผมอยากจะถามแกตั้งแต่กลางดึกคืนนั้นเลย แต่ก็เกรงใจ พยายามข่มตาให้หลับ ตอนเช้าค่อยว่ากันอีกที ผมก็นอนไปด้วยอาการผวาไม่หาย ถ้าไม่เกรงใจว่าเป็นพระ ก็คงจะวิ่งหนีกลับบ้านไปขอนอนกอดแม่แล้ว พอเช้าตื่นขึ้นมา หลวงพี่แกก็ถามว่าเจอยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิ ผมก็เลยเล่าให้ฟังตามที่ได้เจอมา พอเล่าจบหลวงพี่แกก็บอกว่า ผู้หญิงคนที่ผมได้เจอนั้นนะ เธอก็คือนางตะเคียนที่สิงสถิตอยู่ในเสามุมห้องนั่นไง หลวงพี่แกชี้ให้ผมดู ก็เห็นเป็นเสาตกน้ำมันจนเยิ้มเลยล่ะครับ ที่แท้ผมนอนเฝ้าผีนางตะเคียนตั้ง3 คืนเลย แล้วหลวงพี่แกก็เล่าให้ฟังว่า ตอนที่แกมาบวชจำวัดอยู่ที่กุฏิแห่งนี้ แรกๆก็แปลกใจเหมือนกัน พระในวัดตั้งเยอะแยะทำไมถึงปล่อยให้กุฏินี้ว่างได้ ทำไมพระลูกอื่นๆถึงไม่มานอนที่กุฏิแห่งนี้กัน ไปนอนเบียดกันทำไมที่กุฏิอื่น 3-4 รูป ด้วยความที่ไม่มีใครบอก หลวงพี่แกก็ไปจำวัดที่กุฏิหลังนี้คนเดียว คืนแรกนั้นกำลังนอนหลับอยู่ดีๆ ก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะมีใครก็ไม่รู้มาสะกิดที่ปลายเท้าของแกเล่น ตอนแรกลืมตาขึ้นมาดูก็ไม่เห็นจะมีใคร แต่พอโดนสะกิดเป็นครั้งที่สอง ลืมตาขึ้นมาดูอีก คราวนี้ก็เห็นเต็มตาเลย ผู้หญิงใส่ชุดไทยหน้าตาสวยงามมากๆมานั่งเอามือสะกิดอยู่ เห็นแบบนั้นตอนแรกหลวงพี่แกก็แปลกใจ ใครเข้ามาในกุฏิพระกลางดึกแบบนี้ได้ยังไง กำลังจะอ้าปากถามออกไป ผู้หญิงคนนั้นกลับยิ้มออกมา แล้วภาพที่อยู่ตรงหน้า ก็ค่อยๆเลือนลางจางหายไปต่อหน้าต่อตา พอได้เห็นแบบนั้น หลวงพี่แกก็มั่นใจแล้วเราว่าผู้หญิงคนนี้ เธอต้องไม่ใช่คนแน่ๆก็ได้แต่สวดมนต์แผ่เมตตาออกไป ก่อนที่จะพลอยหลับไปด้วยความเพลีย คืนที่สองหลวงพี่แกก็ยังนอนที่กุฏิเหมือนเดิม แล้วคืนที่สองนี้ในระหว่างที่นอนไปสลึมสลือ จู่ๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินในกุฏิ คิดในใจใครเข้ามาเดินในกุฏิวะเราใส่กลอนประตูไปแล้วไม่ใช่หรอ พยายามจะลืมตาขึ้นมาดู แต่ก็รู้สึกหนักๆซะเหลือเกิน จนกระทั่งเสียงเดินนั้นเงียบไป หลวงพี่แกลืมตาขึ้นมา แต่แล้วก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะทันทีที่ลืมตา หลวงพี่แกก็เห็นใบหน้าที่แสนสวยของผู้หญิงคนนั้นก้มลงมาจนใบหน้าจนเกือบจะชนกันอยู่แล้ว พอได้เห็นแบบนั้น แกก็รีบลุกขึ้นมานั่งหันกลับไปมอง ก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นจะแสยยิ้มให้เห็นลายฟันที่เรียงกันอย่างสวยงาม ก่อนที่ภาพของเธอ จะค่อยๆเลือนลางจางหายไปอีกครั้งหนึ่ง เจอซะขนาดนี้แล้วใครล่ะจะกล้านอนในห้องเหมือนเดิม หลวงพี่แกก็เลยตัดสินใจออกมานอนนอกกุฏิ ดีกว่าไปนอนให้ผีมันหลอกซะขนาดนั้น คืนนั้น หลวงพี่แกก็ไม่ได้เจออะไรอีกเลย นอนหลับสบายยันเช้าของวันใหม่ พอตอนสายๆก็เลยไปเล่าเรื่องที่ได้เจอให้กับหลวงตาเจ้าอาวาสฟัง หลวงตาท่านก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกเขาแค่มาให้เรารู้ว่าเขาอยู่ในกุฏินั้นนั่นนะ แค่สวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาไปก็พอ หลังจากนั้นเป็นต้นมา หลวงพี่เด่นแกก็มานอนนอกกุฏิทุกวัน แล้วก็ไม่เคยได้เจอผีผู้หญิงชุดไทยคนนั้นอีกเลย ซึ่งผมเองพอได้รู้แบบนั้น ก็ต้องออกมานอนนอกกุฏิกับหลวงพี่แกทุกคืน จนสึกออกไปเลยล่ะครับ และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด